วันนี้จะพาแวะไปที่ร้านคาเฟ่นะคะ เป็นร้านกาแฟเล็กๆในย่านบางคูวัดนะคะ อยู่ในปั้ม PT เนาะ เลี้ยวเลยค่ะ มาดูเมนูกัน เราเลือกสั่งไปโกโก้และชาเขียวนะคะ อ่ะ นั่งรอวนไปค่ะ ภายในร้านก็จะมีเป็นตู้ไอติมนะคะ เหมาะกับเด็กๆนะคะ เห็นไหมหน้าตาน่าทานมากเลย เห็นเล็กๆแบบนี้มีมุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ ต้องมากันแล้วนะคะ มุมไหนๆก็น่ารักมากเลยค่ะทุกคน แล้วมุมหน้าร้านพลาดไม่ได้เลยค่ะ น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของคาเฟ่นะคะ จะบอกทุกคนนะคะว่าโกโก้อร่อยมากค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ฝากรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ